นะ บทต่อไปจ้า factor การแยกตัวประกอบพหุนามม.3 เปิดเจออย่างหน้าที่1บทนี้ไม่ยากนะ เพราะประมาณครึ่งแรกเนี่ยนะของบทเนี่ยจะเป็นการทบทวนสิ่งที่เคยเรียนมาแล้ว ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ต่อยอดอีกครึ่งหนึ่ง นะฮะ อ่ะ ตรงต่อยอดอะไรยาก ไอ้ตรงควรไม่ยาก มาดูความหมายก่อนการแยกตัวประกอบพหุนามคืออะไร นะฮะ ตัวบทป่ะครับนะคือ จดไป การเขียนพหุนาม การเขียนพหุนามนะฮะ ในรูปผลคูณ ของพหุนาม ดีกรีที่ต่ำกว่า การเขียนพหุนามนะครับ ในรูปนะฮะการคูณของพหุนาม ดีกรีที่ต่ำกว่า นะ วงเล็บคือถ้าทำได้ เพราะบางครั้งทำไม่ได้ ก็พยายามแยกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะแยกได้ นะฮะ การเขียนพหุนามในรูปผลคูณของพหุนามดีกรีที่ต่ำกว่า ถ้าทำได้นะครับ example ที่ครูพิมพ์ให้แล้วคือว่า example ไว้มาจดตัวอย่างตามครูประมาณสัก3นะฮะ 3-4 ข้อนะ4 3อ่ะตัวอย่างที่1ก่อน 12x บวก 24y หรือว่าดึงอะไรออกครับ ก็ต้องดูตัวร่วม12กับ24อ๋อลืมบอกไปแนวแรกคือแนวดึงตัวร่วม นะฮะขั้นที่1ดูตัวเลขก่อนดึง12ออกได้เหลือแล้วครับ x บวก 2y การดึงตัวร่วมมี3กลุ่ม กลุ่มที่1ดึงแต่ตัวเลขนะฮะ ต่อมากลุ่มที่2ครับ x กำลัง5บวก 3 x กำลัง2ครับ ก้อนนี้ดึงใครได้ x กำลัง2จะเหลือแค่ x กำลัง3บวก3สังเกตนะนี่ดึงแต่ตัวเลข นี่ดึงแต่ตัวแปร อันต่อไปจะเริ่ม mix นะฮะ และดึงทั้ง ตัวเลขและตัวแปร3กับ6ดึง3 a กำลังสอง a ดึง a เหลืออะไรครับ a ลบ 2b a ลบ 2b นะฮะ m กำลังสอง n กำลังสองนะครับ ลบ3 m n กำลังสามนะฮะ ดึงอะไรได้ ใจเย็น m ตัวหนึ่งแล้วใครอีก n กำลังสอง จะเหลือ m ใช่แล้วไงต่อ นะ ลบเลยครับ3อะไร 3n นะฮะ m ลบ 3n อันดับต่อไปสักตัวอย่างหนึ่ง นะฮะเรื่องดึงตัวร่วม เคยเรียนยังตอนม.2 ดึงตัวร่วมเนี่ย เคยแล้วทุกคนนะอันนี้เป็นการทบทวน เพราะฉะนั้นจะต้องมีคนนะ ต้องทำได้อาสามแก๊งบ้าง 5a กำลังสอง bx กำลังสาม ลบ 15ab x กำลังสองลบ 10bx กำลังสอง ดึงใครออกครับ ใช่ถ้ามี3พจน์ก็ต้องดูว่าใครร่วม3พจน์ดึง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 5ออกแน่ b แล้วก็ x กำลังสองใช่ ตัวแรกเหลืออะไรคะ a กำลังสองล่ะ x ต่อมาลบ3อะไร a ป่ะ ต่อมาลบ2หมดยัง หมดแล้ว ถ้ากลัวผิดทำไง เช็คประกันคูณกลับเข้าไป ถ้าเท่าเดิม คือถูก โอเคนะครับต่อไปข้อ1ใหญ่ตรงแยกตัวประกอบก็ต่อไปนี้ทำข้อคี่ครับ เหมือนเดิม1 3 5 7 9 11จ้ะข้อคู่ทำรอเพื่อนหรือกันบ้านก็ได้ลงมือ ข้อ 1 x กำลังสองบวก 5x เป็น x x บวก5ดึง x ออก ข้อ 3 ดึง x กำลังสองออกเป็น x กำลังสองลบ3ข้อ 5 ดึงอะไรออกครับ ผมบอกดึง 9 นะ จริงๆดึงได้มากกว่านั้นแต่เดี๋ยวทีเรื่องออกก็ได้9 9นะ9 6แล้วดูให้ดีๆจริงๆดึง3ได้อีกตัวหนึ่ง จริงดึง27เลยก็ได้ถ้ามองออก จริงๆถ้าเกิด ถ้ากลัวพลาดก็หาหอรมอก่อน หอรมอคือ27นะฮะ คำตอบคือ27 x กำลัง3ครับ คูณด้วย 3x ลบ2โอเค ข้อ 7ดึงอะไรออกจ๊ะ ไม่ต้องลอกตัวโน้ต 2h ตัวแรกเหลือ 6h กำลัง4ต่อมาเหลือลบ 4h ต่อไป บวกอะไร1จำไว้ ถ้าดึงตัวมันเองออกต้องเหลือ1มุกเนี่ยม.2 ก็เรียนแล้ว โอเค ต้องเหลือ1นะไม่ใช่เหลือ0นะ ข้อ 9สแกนดึงใครออก 3x กำลัง2ก้อนแรกเหลือ 4y กำลัง2อันนี้เหลือ 3y อันนี้บวก x อันนี้ถ้าไม่เคยเรียนครูมาก่อนเนี่ยครูบอกแล้วให้ปรับพื้นนะ เพราะจะสอนในปรับพื้นไปแล้วส่วนหนึ่งด้วย เพราะว่าคอร์สนี้จะต้องไปเร็วนะครับเพราะเรียนแล้วม.2 นะฮะ งั้นหนูก็ไปลงอันนั้นนะ ลงม.2 ใหม่ มันก็ใช่ที่ใช่ไหม 3คูณ2กำลัง n บวก5คูณ2กำลัง n บวก1อันนี้เป็นการทบทวนม.2 จริงๆด้วย ว่าเอาดึงตัวร่วมได้ แอบรู้ก่อน ว่า2กำลัง n บวก1เนี่ยมันคือ2กำลัง n คูณ2กำลัง1ดังนั้น ต้องดึง2กำลัง n ออก ตัวแรกเหลือ3ต่อมาเหลือ5คูณ2ได้เป็น13นะฮะ คูณ2กำลัง n ครับ อันนี้ก็เรียกว่าดึงตัวร่วมจบ ต่อไปมาดึงก้อนตัวร่วม สักประมาณ3ตัวอย่าง จดตามได้ครับ ข้างด้านล่าง a x ลบ y บวก3คูณ x ลบ y เราเรียกว่าเป็นแบบก้อน รู้จักแบบก้อนไหม นะฮะ แล้วเรียกว่าดึงอะไรออกได้ข้อนี้ ก็ดึงก้อน x ลบ y แต่ขอยืนยันต้องใส่วงเล็บทั้งหมด เด็กม.2 ชอบลืมวงเล็บ เมื่อดึงออกก็เหลือใคร a บวก3ดีมาก a b บวก c บวก b b บวก c บวก d b บวก c ดึงอะไรออก ดึง b บวก c ออกเหลืออะไรจ๊ะ a บวก b บวก d a ลบ bx บวก b ลบ ay อันนี้แก้สลับที่หน่อย ให้มันแตกต่าง ข้อควรรู้ทบทวนหน่อย b ลบ a เนี่ยคือลบ a ลบ b ยอมรับไหม หนึ่งลบออกถูกไหมครับอันนี้ต้องจำให้ได้ ก็เท่าสิว่าได้ลบ a บวก b ก็เท่า b ลบ a เพราะฉะนั้น ถ้ามันไม่มันแตกต่าง เราก็จะดึงลบออกมาก่อน เพื่อให้มันเหมือนกันก่อน เสร็จแล้วก็ดึง a ลบ b ออกไป ก็เหลือ x ลบ y เพราะฉะนั้นหลักการลัด หัดมองให้เป็น แล้วจะง่าย เป็นครูนะครูก็ดึง a ลบ b ธรรมดาออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นตรงข้ามเป็นลบ ง่ายไหม คือไม่ต้องเขียนสองครั้งนะเขียนแค่ครั้งเดียว นะฮะ จะอ่านแล้วกันจะไม่งง อย่างเงี้ย m ลบ na ลบ n ลบ mb ดึงอะไรออก m ลบ n จะเหลืออะไรเราสิ a แล้วเป็นไง บวก b ไงเปลี่ยนตรงข้าม แค่นี้เองครับง่ายๆ ก็คือดึงแล้วเปลี่ยนตรงข้าม Everybody เหมือนเดิมครับ ทำข้อคี่ครับข้อ2ใหญ่ ใครทำเร็วทำข้อคู่รอเพื่อนนะจ๊ะ ข้อหนึ่งไม่ลอกโจทย์นะจ๊ะ ดึง x บวก3ออก จะเหลือเป็น x บวก2ข้อ3ดึง x ลบ4ออก จะเหลือเป็น x ลบ3ข้อ5ดึง 2c บวก1ออก นะฮะ เหลือ 2c บวก1ลบ8 2c บวก1คูณ 2c ลบ7ข้อ7ระวังนะบอย ดึง x ลบ y ออกเหลืออะไร a อะไร a ลบ b ข้อ9ดึงอะไรออก นะฮะ x ลบ 2y ออกเหลืออะไร c 2ลบ2โอเคไหม อันนี้คือก้อนตัวร่วมแค่นี้ผ่าน นะฮะอันต่อไปก็คือเป็นการ จับคู่ดึงตัวร่วมแล้ว ใครว่าหัวข้อนี้นะยากเนี่ยแปลว่า หนูเรียนม.2 ด้วยความกระท่อนกระแท่นอย่างแท้จริง นะฮะ ตัวอย่างเยอะหน่อยนะสักประมาณ5ตัวอย่าง เพราะฉะนั้นอย่าใช้ที่มากเกินไป จับคู่ดึงตัวร่วมนะครับ มักจะใช้กับ4พจน์เป็นหลัก หรือเต็มที่ก็6พจน์ ไม่ใช่ไม่มีเลขคี่นะ5พจน์ไม่มีนะ ax บวก bx บวก ay บวก by ขั้นแรกดู2แรกก่อนมีใครตัวร่วม x ดึง x ออก ดึงใครออกได้ y ดึงตัวร่วมเป็น a บวก b แล้วก็ x บวก y ตัวอย่างแรกผ่าน ตัวอย่างที่2 x 2ลบ ax บวก bx ลบ ab ดึง x ออกเป็น x ลบ a ต่อไปดึงลบ ดึง b ออก ดึง b ออกใช่ได้ละ x ลบ b x ลบ a หมื่น <laughs> ดึงอะไรออกครับดึง x ลบ a ออกเหลือ x บวก b เรียบร้อย2x กำลัง 2y บวก 2cy ลบ 5x กำลัง 2ลบ 5c ดึงอะไรได้ตอนต้นแรก2ใช่ถูกอีกตัวหนึ่ง y ดึง 2y ได้เหลือ x กำลัง 2บวก c ก้อนหลังดึงอะไร ดึงลบ5ถูกต้อง เด็กม.3 เนี่ยต้องดึงลบเป็นแล้ว ไม่ใช่ว่าดึงอะไรไม่ได้ต้องดึงเป็น ดึงลบ5ออกเลยจ้ะ x กำลังสองบวก c นะฮะ กับ 2y ลบ5ทันไหม เด็กม.3 ต้องทำเป็น ดึงเครื่องหมายลบออกเดี๋ยวเริ่มคลาสสิกละ 12b กำลังสองลบ 3b x กำลังสองลบ 4b บวก x กำลังสอง รู้ยังเมื่อลอยค่ะรีบจดไป วิชาเราเนี่ยสนุกมากไม่ได้ เดี๋ยวก็จะนะ พอเหม่อลอยปุ๊บมันจะทำตามไม่ทันละ เพราะมันต้องเป็นวิชาที่สร้างสมอง ฝึกสมอง อ้าว อันแรกดึงอะไรออก 3b เหลืออะไร เหลือ 4b ลบ x ใช่ไหมกำลังสอง ก้อนที่หนึ่งนะ ก้อนที่สองดึงอะไรรู้ไหมใครรู้บ้าง ดึงลบออกเลิศถูกต้อง 4b ลบ x กำลังสอง ดึงลบเฉยๆออก ต่อมาก็ดึง 4b ลบ x กำลังสองออกเหลืออะไรครับ 3b ลบอะไร ลบหนึ่งถูกต้อง อีกสักตัวอย่างหนึ่งก่อนจะได้ทำ บางครั้งสิ่งที่เด็กทำไม่ได้มากที่สุดคือตัวแปรเดียว อย่างเงี้ย แต่ก็จริงไม่ยากลองดู อันนี้ดึง x กำลังสามออก เหลือเป็น x บวกหนึ่ง นี้ดึง7ออกเหลือเป็น x บวกหนึ่ง ดึง x บวกหนึ่งออกเหลือเป็น x กำลังสามบวก7ถูกต้องนะครับ